สวัสดีค่ะมาพบช่องเรือมูคิด Channel แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ทำคลิปไปซื้อชุดนักเรียนใหม่นะคะ แล้วก็ไปโรงเรียนวันพรุ่งนี้พร้อมแล้วไปกันเลย เอ้ยไปซื้อ ชุดนักเรียนใหม่ดีกว่าไซส์ฉันใส่ไม่ได้แล้ว โอ้เสียงอะไรดังกึ่งโอ้ขอโทษด้วยนะคะ หูฟังเรียบร้อยเปิดเพลงเลยดี ไปดีกว่า มาแล้ว ถึงแล้วเหรอเนี่ย เย่ไปดีกว่า สวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีจ้ะคุณหนูมาทำอะไรนะคะ อ๋อคือว่าพอดีว่าหนูนะคะมาซื้อชุดนักเรียนที่นี่มีไหมคะอ๋อมีจ้าเดินไปข้างนอกเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณพี่ อ๋อ ขอรบกวนหน่อยนะคะพอดีชุดนักเรียนอยู่ทางไหนเหรอคะ อ๋ออยู่ทางนั้นเลยเดินไปตรงเลย ตรงนี้ทางไหน ตรงไหนเหรอคะอ๋อเดี๋ยวพี่พาไปได้ อันนี้จ้ะ ตรงมานี่นะอันจะเป็นชุดนักกีฬาสลับเรียนนะ แล้วฝั่งนี้จะเป็นชุดพวกนักเรียนนะ มีแค่นี้แหละน้องมีแค่นี้แหละพี่ทำให้แค่นี้นะ ที่เหลือน้องทำเองนะจ๊ะพี่จะเชื่อไหม เอาชุดไหนดีนะ ชุดนี้ก็สวย ใส่เท่าไหร่ดีนะ ตัวนี้ดีไหมนะ พี่ขา อ๋ออะไรจ๊ะมีไซส์กลางๆไหมคะ ไซส์กลางๆเหรอ ไซส์กลางๆก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พาไปไหม ค่ะแบบ XL อะค่ะจ้า ชุดนี้ละจ้ะอ้าวมันคือชุดที่หนูหยิบตั้งแต่ตอนแรกนี่นา อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวนะจ๊ะหนูเอาเสื้อกันหนาวด้วยได้จ้ะ ใช่หนูเอาตัวนี้แหละ โอเคขึ้นไปก่อนนะ เออชุดนี้ดีกว่า เฮ้ยก็ชุดที่เราหยิบตั้งแต่แรกก็จบแล้วนี่นาเดี๋ยวไปลองก่อนดีกว่า ไปลอง โอเค ใส่เสื้อกันหนาวยิ่งดี ไปดีกว่าเอาตัวนี้แหละ นี่ค่ะเอาตัวนี้แหละค่ะ เอาได้จ้ะ นี่ ราคาทั้งหมด8 บาทค่ะนี่ค่ะ โอเคค่ะไปได้เลยค่ะ เย้ได้แล้วได้แล้ว ชอบจังเลย ไปก่อนนะคะจ้ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ มาที่นี้ดีกว่าถึงจะมีของเยอะ ของเยอะแน่นอนเลย ล้างมือเข้าไปทำไมไม่ได้เนี่ย หมวกอันไหนดี สวยจังเลยฉันจะลองให้ครบเลย ไม่เห็นชอบเลย ฉันจะลองให้หมดทุกใบที่ฉันชอบเลย พี่ขา อ๋ออะไรจ๊ะหนูอยู่ฝั่งนั้นน่ะ พอดีหมวกสีม่วงอะค่ะนี่จะ หมวกสีม่วงอยู่ฝั่งนั้น อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย เฮ้ยไม่เอาดีกว่า มันไม่สวยไม่เอา เปลี่ยนชุด ถอด หูฟังไม่ได้อ่ะ จึ๊บ ถอดไม่ได้สักที หาที่วางก่อน เอาเสื้อกันหนาว แล้วก็เอาอันนี้ไปด้วยเขาบอกว่า ไปดีกว่า ถึงแล้วถึงแล้ว เราลองไปซื้อไอติมกันก่อนดีกว่า ไปแค่นี้แหละ ไปกินในรถบัสด้วย น้องพี่ให้กิน ขึ้นรถเมล์รถเมล์รถเมล์ รถผู้โดยสาร เอ้า โอ้โห มีที่นั่งเยอะเลยเหรอเนี่ย ฉันชอบจังเลย น่ารักฟุ้งฟิ้งไปหมด ยี่ยี่ยี่ ประกาศประกาศ ให้ผู้โดยสารนั่งหรือจับถ้านั้นเรานั่งก็แล้วกันคราวก่อนแล้วก็ไปโรงเรียนมาแล้วแต่เสียใจที่ไซส์มันไม่พอดีฉันก็เลยต้องมาซื้อใหม่เสียเงินอีกแล้วแต่วันนี้ก็ดีนะเนี่ยนี่ รถบัสกำลังออก ค่ะขอบคุณครับ มาแล้ว เฮ้ยมีความลับด้วยเหรอกดไม่ได้ ลัคกี้เพอร์ซี่เฉย ถึงแล้วเหรอ สายแล้วสายแล้ว สายแล้วสายแล้วบัตรเครดิตอยู่นี่ สู้ หัวหน้าห้องเราคือหัวหน้าห้อง เราคือหัวหน้าห้องด้วยวันนี้ นะ เด็กหญิง ไปอันนี้อะไรนะเธอมาสายนะ ขอ ได้ค่ะครู นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัว นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณไม่ใช่สวัสดีค่ะคุณครู หมวกใครหมวกหนูเองค่ะหนูลืมไว้ที่โรงเรียนจ้ะ ลืมไปที่ เสื้อแขนยาวแขนไว้อย่างนี้แหละ ลืมไว้ที่โรงเรียนไม่เป็นไร ฉันฝากเนี่ย ครูขา อะไรเหรอ พอดีอ่ะหนูหนาวอะค่ะครูอ๋อเอาเสื้อกันหนาวมาไหมเอาค่ะใส่เลยจ้ะ หนูน่ารักขึ้นใช่ไหมคะ อ่ะ เลิกเรียนเดี๋ยวเขามาตอบนะจ๊ะเด็กหญิง ค่ะ ไปโรงเรียนก็ไม่มีอะไรแย่ๆกับวันนี้หรอก กินข้าว ลืมบัตรเครดิต เขาบอกว่า วันบางวันน่ะ ก็จ่ายบางวันก็ไม่ต้องจ่ายแต่วันนี้วันพุธวันไม่ต้องจ่ายเฉยวันนี้กับข้าวเป็นอะไรหรอเธอกับข้าวเป็นอะไรเนี่ยมองไม่รู้เรื่อง โอ้โหผัก อีกแล้วเหรอ อะไรก็ผักผักผัก เก็บ เพื่อนเพื่อนจุดก็บ่นว่าเหม็น ไปดีกว่าย้ายนั่งอีกแล้ว เอาเป็นสปาเกตตี้ค่ะ นี่สปาเกตตี้แล้วอะไรจ๊ะ สปาเกตตี้เหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ป้าจะบอกอันนี้อร่อยมากเย้หนูชอบจัง อยากนั่งคนเดียวอ่ะ นั่งตรงนี้ดีกว่า วันนี้ก็ไม่ได้แย่ อะไรนะ อยาก เออ ไปดีกว่า เฮ้ยตรงนี้เขาให้เรียนรหัสอะไรเนี่ย อย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ไป ในที่สุดก็เลิกเรียน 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 ถึงแล้ว เฮ้ย ลืมบัตรเครดิตอ่ะ ความจำอีกแล้ว ฉันว่าฉันเป็นเด็กประหยัด ฉันว่าฉันเป็นเด็กขยันอ่อน ฉันนี้เนี่ย เธอ เมื่อไหร่รถตู้จะมาอีกสักพักเหรอมัน ถึงแล้ว ประกาศ ให้ผู้โดยสารทุกท่าน นั่ง เอ้ย ทำตรงนี้ก็ได้ กำลังกลับบ้านครับ เฮ้ย น่าจังเลย เฮ้ย ถึงแล้วเหรอเนี่ย แต่ที่ โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแบบไลค์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง